เมื่อคืนมีเหตุเพลิงไหม้อาคารอบต.แห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานีนะคะและยังพบการลอบวางระเบิดอีกหลายจุดค่ะจากการสอบสวนเจ้าหน้าที่เชื่อว่าอาจจะเป็นความพยายามสร้างสถานการณ์ในพื้นที่ สภาพอาคารที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลหรืออบต.แป้นอำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานีลักษณะเป็นอาคารสองชั้นค่ะด้านล่างเป็นห้องทะเบียนไฟไหม้เสียหายทั้งอุปกรณ์ เป็นเอกสารคอมพิวเตอร์อุปกรณ์ไฟฟ้าก็เสียหายไปด้วยและไฟยังลุกไหม้บริเวณโรงรถค่ะทำให้รถดับเพลิงเสียหายหนึ่งคันรถขยะหนึ่งคันและรถกระบะอีกสองคัน จากการตรวจสอบของชุดพิสูจน์หลักฐานพบคราบน้ำมันเบนซินบริเวณในอาคารแล้วก็ในโรงจอดรถและยังพบร่องรอยผู้ก่อเหตุด้านหลังอาคารและจุดต่างๆที่คาดว่าผู้ก่อเหตุอาจจะใช้หลบหนีสอบสวนทราบว่าพบว่าผู้ก่อเหตุน่าจะมีไม่ต่ำกว่าสิบคน บุกเข้ามาควบคุมตัวเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยและเพื่อนอีกสองคนมัดมือมัดเท้าก่อนจะแยกกันไปวางเพลิงบริเวณโรงรถและในอาคารจากนั้นหลบหนีเข้าไปในป่าค่ะ
มากันกี่คนได้ครับ
ประมาณสิบกว่าคนครับ
อืม
ใช่ใช่
แล้วเวลาเข้ามาแล้วเขาทำอะไรต่อครับ
ก็ถามว่า ทำงานนารีอะไรแบบแบบนั้นแหละใช่
อืม แล้วเขาทำอะไรกับเราบ้างครับ
แล้วก็เขามัดมือแบบนี้
นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแป้นบอกว่าเหตุลอบวางเพลิงนอกจากสร้างความเสียหายให้กับทรัพย์ของราชการแล้วนะครับยังสร้างความไม่พอใจให้กับชาวบ้านอย่างมากเพราะไม่สามารถกลับมาใช้บริการได้ตามปกติครับ
จะแบบของเครื่องเครื่องจักรนี่ก็เป็นรถไอ้ดับเพลิงแล้วก็รถขยะแล้วก็รถชูชีพแล้วก็รถอาประจำตำแหน่งก็ประจำสำนักของการคลังแล้วก็มอเตอร์ไซค์ แล้วก็เป็นเป็นบางขั้นตอนของตัวอาคารด้วยก็เลยอ่าเป็นเป็น อะไรเขาเรียกว่าไอ้จากความร้อนของไฟก็เลยตัวอาคารก็โดยชำรุดนิดนึงแล้วก็เลยขอเอกสารนิดๆหน่อยๆนะครับเป็นเรื่องที่ว่า เอ่อไม่ความพอใจของ ประชาชนในพื้นที่ ถ้ามีเหตุการณ์ลักษณะแบบ ทำให้ความรู้สึกนะครับนะความรู้สึกก็แค่นั้น
และยังมีรายงานพบวัตถุต้องสงสัยคล้ายระเบิดอีกสี่จุดค่ะคือในพื้นที่ตำบลตะโลดือรามันตำบลกะรุบีและที่ตำบลปล่องหอยอีกสองจุดซึ่งจากการตรวจสอบพบว่าวัตถุต้องสงสัยทั้งหมดมีลักษณะเป็นทรงกลมสีดำน้ำหนักประมาณหนึ่งกิโลกรัม แหล่งข่าวด้านความมั่นคงระบุว่าก่อนหน้านี้มีข่าวความเคลื่อนไหวของกลุ่มผู้ก่อความรุนแรงที่พยายามสร้างสถานการณ์ซึ่งอยู่ระหว่างการขยายผลว่าเหตุการณ์นี้เกี่ยวข้องกับกลุ่มผู้ก่อเหตุในจังหวัดภูเก็ตด้วยหรือไม่